โอ้โหเป็นโอ้มันเป็นคุณด้วยโอ้ไม่ใช่
ว้าว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ว้าว
อืมคือแบบ
โอ้โหคือแบบระดับไหนแล้วอะครับ เฮ้ยไซโลเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่ เล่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  ว้าว อืม ปลาไข่ออนนี่เราต้องย่างแบบอร่อยอร่อยนะทุกคนถึงมันจะอร่อยนะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป โอเค โอ้โอ้อีกได้เพิ่มเป็นตัวหนึ่งทุกคนโอ้ นี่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 โอ้โหดูดูดู ด้วยสีเหลือง
เออตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวเขาเราเขาเราเขาคือ
ยังไม่ตาย
พ่อแม่จีเนาะ
ยังไม่ตายทุกคนโอ้โหสองตัว ตัวเขาข้างที่ใหญ่มากเลย โอ้โหทุกคนได้แล้วอ่ะเนี่ยมาดูเนี่ย โอ้โห ดูปลาพวกนี้เยอะเนาะ นี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y O Chit นะครับผมวันนี้เราก็มาตั้งแข็งแข็งนะครับผมคือแบบวันนี้เราจะมาตั้งแข็งตรงนี้นะเราก็ต้องมาทำที่พักอยู่นะทุกคนดูตอนนี้ฝนก็กำลังจะมานะเดี๋ยวเราก็ต้อง มาทำที่พักกันก่อนเลยนะขั้นตอนตอนตอนแรกคือแบบเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำกันก่อนเลย เราก็จะทำประมาณนี้เลยทุกคนคืนนี้เราก็จะนอนนี่แหละคืนนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรมาไหมนะหรือว่าตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาปลาอยู่นะเนี่ย นี่เราก็จะไปตามลำธารเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ปลาไหมตอนนี้เราจะมาตกปลากันนะ ตอนนี้น้องนาราวิก็ดามปลาอยู่นะทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะมาตกปลาก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนี่นี่นี่ดูดูเราจะขึ้นไปข้างบนแถวนี้แหละนะ แล้วเรามาดูกันว่าจะได้ไหมนะมา แต่อันนี้ผมเห็นเมื่อกี้มันมันงอนะผมก็เลยดึงออกแล้วก็มันก็ได้เฉยเลยนะทุกคน นี่คือแบบเหยื่อมันหมดเลยเห็นไหมโอ้ อ่ะอันนี้ก็ได้หนึ่งตัวนะ นี่คือปลาก้างนะทุกคนนี่ ปลาเยลี่ นี่นะทุกคน <laughs> ปลาก้างอีกแล้วทุกคน นี่นี่ ยลี่ยลี่ เฮ้ยตัว นี่ อีกตัวนะทุกคน โห ปลาก้างค่อนข้างที่จะเยอะนะแถวนี้ ตอนนี้เหมือนเบ็ดเรามันดึงอันหนึ่งนะนี่นี่นี่โอ้โห นี่นี่นี่ดูดูเลยดูดูดูนี่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยติดติดติด ติดนะทุกคน มันติดเลย ผมเฮ้ยนี่ เล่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  เล่ ว้าว อืม นี่นะทุกคน โอ้โห ไม่ธรรมดาอาหารของเราวันนี้ก็มีปลานะทุกคนปลาเมื่อกี้มันผมก็ไว้อยู่นู่นนะนู่น นู่นนู่นเดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วก็ มาย่างนะ ปลาไข่ออนนี่เราต้องย่างแบบอร่อยอร่อยนะทุกคนถึงมันจะอร่อยนะ งงไหมเลย เลยงงไหม นี่นะบันเลเดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันเลยดีกว่าหุงข้าวแล้วก็มาทำเมนูกันเลยดีกว่ามาตอนนี้ก็หุงข้าวแล้วนะ มาทำเมนูมา ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป โอเค นี่เราจะมาย่างนะทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่กับพริกกับเกลือนิดนึงทุกคนขอเกลือนะครับ ใส่เลย พอ ขอขมิ้นด้วยครับผม อืม พอแล้วครับ อืมปลาไข่ออม ย่างเกลือ นี่ดูเกลือเกลือกับ หืม เกลือกับอะไรนะขมิ้นนะทุกคนมาย่างตรงนี้กันเลยนะเนี่ย นี่แบบนี้เลยทุกคนโอ้คือแบบไฟก็ค่อนข้างที่จะมาดีนะ แบบสุกแบบช้าๆแบบอร่อยอร่อยเลยนะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวเรารอดูให้มันสุกว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะ ส่วนผสมเท่าที่เรามีนะทุกคนมีทั้งพริกสดพริกแห้งแล้วก็เกลือผมชีสรสขมิ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มมากินข้าวกันเลยนะนี่ก็กับข้าวเรานะมีทั้งปลาย่าง
จอนได้ได้ไง
แล้วก็ นี่นะ แกงของเราแล้วก็ข้าวเปล่า นี่แหละเดี๋ยวเรามากินกันเลย สุกกำลังดีอ่ะ โอ้ นี่นะ โอ้ อือ อร่อยใช่ไหม อุ้ยมาเลยอ่ะ ปลาปลาย่างเนี่ยอร่อยมากเลยทุกคน
เอาเลยเอาเลย
อืมเอาเลย อืม อืม ของคอหัวปลา นะ นี่หัวปลาทุกคน หัวปลา อืม ว้าวว้าว มันร้อง อืมอืมก็แบบ อืมอืม อืมอีกข้างหนึ่ง อืม โอโอเคทุกคนคือแบบตอนนี้มันโดนนะเออตัวใหญ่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 
โอ้มันเป็นด้วย โอ้ไม่
ว้าวว้าว ว้าว
อุ้ย
อุ้ย ว้าว
อืมคือแบบ
โอ้โหคือแบบระดับไหนแล้วอะครับ เฮ้ยไซโลเลยนะเนี่ย
โอ้
อืม เดี๋ยวเรามาดักกันต่อทุกคนโอ้โหตัวใหญ่มาแล้วนะทุกคน อือหือ
ช้าอะไรได้ ตั้งทุ่มเลยเด้อ
นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บดีกว่าโอ้โอ้อีกได้เพิ่มเป็นตัวหนึ่งด้วยโอ้ นี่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 โอ้โหดูดูดู ด้วยสีเหลือง
ตีเลยว่าตีเลยเขาว่าเขากำลังก็คือ
ยังไม่ตาย
พ่อแม่จีเนาะ
ยังไม่ตายทุกคนโอ้โหสองตัว ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลย ไว้ตรงนี้แหละ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูน้องนรวิทย์กันต่อนะว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า โหทุกคนได้แล้วอ่ะเนี่ยมาดูเนี่ย โอ้โห ดูปลาพวกนี้เยอะเนาะ นี่ เราก็ไว้ตรงนี้แหละโอ้โหตัวที่สาม น้องเขาไปแป๊บเดียวนะเนี่ย เมื่อกี้ผมแบบเบลอๆอยู่เลยนะพอน้องนรวิทย์ได้ปลาตัวแรกนะไปประมาณ ดำประมาณรอบเดียวนะทุกคนขึ้นมาแล้วก็ได้เลยโอ้โหผมตกใจแล้วทุกคนตอนนี้ก็ได้ตัวที่สามแล้วเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะว่าจะได้อยู่หรือเปล่า อ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้นะเราก็ได้รอปลาได้สักพักแล้วนะคือแบบตอนนี้เราก็เริ่มง่วงนอนก่อนนะปลามันไม่กินเลยนะมันกินตัวเดียว ตัวใหญ่ด้วยโลกว่า น่าเดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะทุกคนสวัสดีครับนี่ นี่ ปลาเมื่อคืนที่เราได้นะ นี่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  ก็ค่อนข้างที่ใหญ่นะแล้วก็เมื่อเช้าก็มีสองสามตัวดูนู่นไปดูใกล้ๆ เรามาล่าปลาเราก็ได้ปลานะทุกคนไม่ค่อยใหญ่มากนะแต่ก็ถือว่าไซส์กำลังแบบโลกว่าสองโลนี่กำลังพอดีเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y O ชินนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆที่ช่อง Y O ชินนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเลย